Directions ก็แปลว่าคำสั่งค่ะ Please choose the correct answer for each question ก็คือให้เราเนี่ยเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดแต่ละของแต่ละคำถามเลย ให้เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดข้อเดียวมาตอบนะคะอ่ะทีนี้เราจะเริ่มแล้ว การทำ vocabulary นะคะ ก็คือ part คำศัพท์เนี่ย ถามว่าทำยังไง ถึงจะถูกหมด หรือว่าถูกมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ trick ง่ายๆเลยก็คือ นักเรียนจะต้องท่องคำศัพท์นะคะ หัดอ่านหัดท่องบ่อยๆ ก็จะจำคำศัพท์ได้ แล้วก็เมื่อเราเจอโจทย์เนี่ย เราก็จะสามารถทำข้อสอบได้ ส่วนคำไหนที่เรายังไม่รู้เนี่ยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็เรียนไปพร้อมๆกัน แล้วก็จดไว้แล้วก็นำไปท่องนะคะ เราก็จะเจอคำศัพท์พวกนี้แหละค่ะ วนเวียนวนเวียนอยู่ในการเรียนภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีเป็นล้านล้านคำเลยไม่สิ้นสุด แต่ถามว่าเราทำยังไงให้เราจำได้มากที่สุดก็คือการต้องอ่านต้องท่องทำโจทย์บ่อยๆนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เริ่มเลยเนาะข้อหนึ่งนะ Many people think rabbits love to eat carrots, but they actually lettuce. โจทย์บอกว่าหลายๆคนคิดว่ากระต่ายเนี่ยชอบที่จะกินแครอทแต่จริงๆแล้ว actually แปลว่าตามความเป็นจริง ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย จุดๆๆอะไรคะ lettuce แปลว่าผักกาดเนาะอ่ะทีนี้คำว่า actually เนี่ยจะมี synonym ก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกันอยู่สองคำก็คือคำว่า factually นะคะกับคำว่า really นั่นเอง ทีนี้เรามาดู choice กันดีกว่า ข้อหนึ่ง A hate แปลว่าเกลียดชังนะคะนะคะ consume แปลว่าบริโภค มี synonym ก็คือคำว่า eat up หรือว่า use up นั่นเองนะคะทีนี้คำว่า grow grow แปลว่าปลูก หรือแปลว่าเจริญเติบโต แปลได้สองความหมายนะคะโอเค ส่วนคำว่า prefer ข้อ D dog prefer แปลว่าชอบมากกว่า ใช้ในการเปรียบเทียบระหว่างการเอ่อสองสิ่งเข้าด้วยกันก็คืออย่างเช่นเราบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินไอติมรสวานิลาและรสสตรอเบอรี่แต่ความจริงแล้วเนี่ยเราอ่ะชอบรสสตรอเบอรี่มากกว่ารสวานิลาเราก็จะบอกว่า I like to eat strawberry ice cream หรือว่า I prefer to eat strawberry ice cream to vanilla ice cream นะคะ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างสองสิ่งเนาะ ทีนี้เรามาดูซิโจทย์บอกว่ามันชอบกิน จริงๆคนเนี่ยคิดว่ามันกินแครอทแต่จริงๆแล้วมันกินผักกาดเนาะ lettuce